ขอแสดงความยินดีกับเทโรด้วยนะครับ ที่วันนี้สามารถเอาชนะได้นะครับ เพราะว่า ก็ เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าวันนี้มันเจอเทโรแล้วก็เทโรเขาก็ต้องการ ที่จะเอาชนะเรานะครับ แต่ว่าผลการแข่งขันมันโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย เราเล่นผิดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ แล้วก็ประกอบกับมาเสีย ตัวเปลี่ยนเร็วไปสักนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นมันก็เปลี่ยนไป แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าจังหวะจบสกอร์มันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ ก็ เหลืออีก2เกมนะครับ กับการที่ ไปเยือนแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ก็ จะช่วยกันทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ก็จะช่วยพูดคุยกับน้องๆนะครับ ให้ ทำไงก็ได้2เกมเนี่ยให้มีแต้มนะครับ เพราะว่าถ้ามันทิ้งช่องว่าง ระหว่างทีมที่ต้อง โซนอันตรายด้วยกันเนี่ย มันครึ่งหลังหรือเล็กหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตามยากนะครับ ก็ ฝากขอบคุณแฟนบอลนะครับ ที่มาช่วยให้กำลังใจ นะครับ แล้วก็ตะโกนเสียงเชียร์นะครับตลอดทั้ง 90 นาทีนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
พี่ครับ2เกมแล้วที่เหมือนกับว่าเห็นอเดไม่ค่อยออกมาสั่งลูกทีมที่ข้างสนามตั้งแต่เกมเชียงรายแล้วก็มาเกมนี้ครับผมเหมือนจะลดบทบาทตัวเองหรือว่าลดกระแสแฟนบอล ในการที่จะเรียกร้องให้อเด ออกจากตำแหน่งไหมครับผม
อ๋อไม่หรอกครับเพราะมัน ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจของเดียด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็โดนอะไรมาเยอะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ สลับกันออกไปสั่งตัวผมเองหรือผู้ช่วยโค้ชออกไปสั่งเนี่ย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือได้ปรึกษาได้คุยกับเดย์มาแล้วทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เราก็ยังคงทำงานแล้วก็เดินหน้าต่อไปเหมือนเดิมครับ
ถามย้ำอีกทีหนึ่งสถานการณ์ณวันนี้ ตัวเต็งตกชั้นกลายเป็นสุพรรณด้วยอยู่ในนั้น มองว่าจะขออยู่รอด เต็มที่แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นยังไงบ้าง
ครับอันนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เรา หนีตกชั้นเต็มตัวแล้วแน่นอน 100% นะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น ถามว่าจะตกเลยไหม เราต้องตอบว่าในฐานะเป็นคนทำทีมในฐานะคนเป็นโค้ชนะครับ เราก็ยังเชื่อมั่นในผู้บริหารเชื่อมั่นในศักยภาพลูกทีมนะครับ ว่าเราต้องอยู่รอดให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลข2คงจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ทั้งผู้เล่นไทยและทั้งผู้เล่น ต่างประเทศนะครับ คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยอมอย่างที่บอกว่าหนีตกชั้นแน่นอนนะครับ แต่ว่า ถึงเลข2ถ้ามันเริ่มต้นดี นะครับ มันเริ่มต้นดีหรือเราหาตัวผู้เล่นที่ดี นะครับ หรือสร้างความมั่นใจในแต่ละแมตช์แต่ละเกมนะครับ เรามีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นมากกว่านี้ ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอันดับได้ดีกว่านี้ครับ
พูดถึง ที่มีปัญหากันตอนนี้ที่ว่านักเตะ3คนถูกยกเลิกสัญญาครับมันเกิดจากอะไร
อะไรนะครับ
นักเตะ3คนที่ถูกยกเลิกสัญญาไปอะครับ
อ๋อก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับอันนี้ ผมต้องขออนุญาตพูดนะครับในฐานะที่อยู่ในทีมนะครับผมเห็นบางเพจบางที่นะครับมาลงข่าวโจมตีว่าสโมสร ค้างค่าจ้างเงินเดือนนักเตะลดเงินเดือนนักเตะหรือไม่ยอมออกเงินเดือน อันนี้นะครับผมอยู่มา10 ปีนะครับ สุพรรณไม่เคยมีแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝากพวกพี่ๆหรือใครก็แล้วแต่ที่มาจากแหล่งต้นข่าวไอ้ที่พูดเรื่องแบบนี้ นะครับ ก็ขอให้มันเป็นมูลความจริงนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าพวกคุณจะมาขายข่าวกันอย่างเดียวโดยที่แบบให้มันจุดประเด็นขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น10 ปีที่ผมอยู่ตรงนี้ ผมการันตีได้ว่าสโมสรหน้าที่แห่งนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเดือนเด็ดขาด 100% นะครับผมเป็นคนสุพรรณนะครับ10 ปีไม่มีปัญหาเรื่องเงินเดือน ลดเงินเดือนนักเตะไม่มีออกตรงแน่นอน30 31 1 3 วัน นะครับเงินเดือนที่ออกแล้วส่วนประเด็นที่3คนที่โดนยกเลิกสัญญานะครับ ก็ฟ้องด้วยหลักฐานฟ้องด้วยภาพอยู่แล้วนะครับน้องเขาก็ยอมรับนะครับเพราะมันเป็นกฎของสโมสรอยู่แล้วซึ่งก่อนที่เราจะต้องมาซ้อมหรือก่อนที่มาต้องทำงานร่วมกันเนี่ยในช่วง pre-season เนี่ย เราก็ได้คุยกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ยอมรับนะครับว่าเข้าไปเดินสายมาจริงก็จบกันด้วยดีครับ